สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกกล่าวนะครับสำหรับตัว Windows 11 สำหรับใครที่กำลังรอนะครับว่า Windows 11 นั้นตัวจริงนะครับ ตัวพร้อมใช้งานจะออกมาใช้งานเมื่อไหร่นะครับ ทาง Microsoft ได้ทำการประกาศไว้เมื่อกี้นะครับ ผ่านหน้าตัวของตัวบล็อกของ Windows เองก็คือ Windows 11 นะครับ พร้อมใช้งานในวันที่ 5 ตุลาคม 2564 นี้นะครับ ก็คือ Microsoft นะครับทำการประกาศว่าวันที่ 5 ตุลาคม จะนะครับให้เพื่อนๆทำการอัปเกรดนะครับจากตัว Windows 10 ไปเป็นตัว Windows 11 ได้ฟรีนะครับ ในส่วนนี้สำหรับใครที่อยากจะทำการใช้ตัว Windows 11 เพื่อนๆคนที่ใช้ตัว Windows 10 ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือตัว PC นะครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆสามารถทำการอัปเกรดเป็น Windows 11 ได้ฟรีนะครับ จากนั้นนะครับ Microsoft เขาก็จะเริ่มนะครับวางพวก Product ต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวกับ Windows 11 ให้เราทำการซื้อนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กตัวใหม่นะครับหลังวันที่ 5 ตุลาเพื่อนๆอาจจะได้ซื้อที่เป็น OS ที่เป็น OEM ติดมากับเครื่องที่เป็น Windows 11 ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับสำหรับฟีเจอร์นะครับรูปแบบไฮไลท์ต่างๆใน Windows 11 ก็จะมีข้ออะไรบ้างอย่างอาทิเช่นข้อ1นะครับเป็น New Design นะครับให้ดูแอปดู Modern นะครับ Clean แล้วก็ Beautiful นะครับในส่วนนี้ก็คือดูสวยงาม ภาพรวมดูสวยงาม แล้วก็ตัวนะครับ Start จะอยู่ตรงกลางนะครับของหน้าจอของเรานะครับในส่วนนี้แล้วก็พวก Layout ต่างๆนะครับพวกสำหรับ Microsoft Teams ที่เอาไว้แชทเราก็สามารถ Quick นะครับ Quick Chat ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีพวก Widget ต่างๆ พวกนี้เพื่อนๆก็คงรู้ฟังก์ชันฟีเจอร์อยู่แล้วว่ามีฟังก์ชันฟีเจอร์อะไรเป็นที่น่าสนใจนะครับ ส่วนตัว DirectX ก็จะเป็นเวอร์ชัน X12 นะครับ เวอร์ชัน12 ในส่วนนี้นะครับ ก็เอาไว้เล่นเกมต่างๆได้นะครับ แล้วก็พวก PC ต่างๆนะครับ ก็รอนะครับ Ready to Windows 11 นะครับ ก็คือรอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะออกมาเรียบร้อยนะครับ ในการวางตลาดสำหรับการขาย PC แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ ในส่วนนี้ที่เป็นในส่วนของทั้ง OEM แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ที่เป็น Windows 11 ถ้าเป็นในส่วนของรุ่น Acer Swift 5 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะ bundle ในส่วนของ Windows 11 มาเลยนะครับ ในส่วนนี้ที่เป็น Windows แบบ OEM เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัว Acer Swift X ในส่วนนี้ เลื่อนลงมาก็จะเป็น ASUS ZenBook นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 13 นิ้ว OLED ในส่วนนี้ ก็จะเป็นตัวไหน ตัวนี้ก็จะเป็น ZenBook 14 นิ้วนะครับ เลื่อนลงมาตัวนี้ก็จะเป็นของ Dell นะครับ ตัวนี้ Dell ก็สวยนะครับ ตัวนี้ Alien นะครับ Alienware จากนั้นเลื่อนลงมาตัวนี้ก็เป็น Dell XPS 13 นิ้วนะครับ ในเลื่อนลงมาเรื่อยๆ พวกนี้นะครับ มันก็จะเป็นโมเดลใหม่สำหรับตัว Windows 11 นะครับ ที่พวก Dell Lenovo Asus นะครับ มันก็หรือ Acer ทำการออกตัว Windows รุ่นตัวคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่มาพร้อม bundle มาพร้อมกับตัว Windows 11 อย่างตัวนี้เองก็จะเป็นตัว Lenovo นะครับ เพื่อนๆก็ตัวนี้ก็ Samsung แล้วก็ตัว Surface Pro 7 ในส่วนนี้มันก็จะมีโมเดลต่างๆนะครับที่ Microsoft เอามา showcase ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับว่าก็เพื่อนๆก็ใครที่ใช้ Windows 10 ก็รอแล้วกันนะครับ มันจะมีตัวอัปเดตมาในตัว Windows 10 นะครับ เพื่ออัปเดตเป็น Windows 11 ได้ก็พร้อมใช้งานนะครับสำหรับวันที่ 5 ตุลาคมศกนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เอาข่าวสารมาบอกเพื่อนๆนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเอกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ